ประเทศไทยเนี่ยโชคดีนะครับเป็นประเทศที่มีดอกไม้ที่สวยมากนะครับโดยเฉพาะกล้วยไม้กล้วยไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ประจำชาติของเราเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเชฟโทมัสนะครับวันนี้เชฟจะมีเทคนิคการจัดดอกบัวที่ง่ายๆครับเอามาฝากกันนะครับเวลาที่เราอยู่บ้านอยากจะนำไปถวายพระหรือตกแต่งบ้านนะครับดอกไม้ไทยๆเรานี่แหละจัดยังไงก็สวยครับเรามาเริ่มกันที่ดอกไม้ที่วันนี้เชฟจะเลือกใช้กันนะครับดอกบัวครับดอกบัวเนี่ยสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราจะนำมาปักแจกันส่วนใหญ่แล้วเชฟจะเลือกเป็นดอกที่เล็กครับดอกบัวก่อนที่จะใช้เนี่ยนำไปพับในรูปแบบที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถพับได้แล้วก็นำไปจุ่มในน้ำที่ผสมกับน้ำส้มสายชูครับดอกบัวก็จะสวยและเก็บได้นานขึ้นนะครับส่วนที่สองที่เชฟชอบมากๆเลยก็คือนี่ครับเป็นดอกกล้วยไม้วันนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้ดอกกล้วยไม้สองสายพันธุ์ครับสายพันธุ์แรกก็คือดอกกล้วยไม้ช้างกระซึ่งเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นพวงมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือฤดูกาลนี้หาง่ายมากๆเลยครับต่อมานะครับ เป็นดอกกล้วยไม้ดินนะครับที่เรารู้จักกันในชื่อซิมบิเดียมนะครับซิมบิเดียมเนี่ยจะเป็นดอกกล้วยไม้ที่เป็นดอกกล้วยไม้ป่านะครับที่ขึ้นตามที่ขึ้นบนดินที่สำคัญก็คือดอกซิมบิเดียมเนี่ยจะมีความแข็งแรงแล้วก็มีความหอมมากๆครับวันนี้เนี่ยนอกจากอดอกไม้ที่เรานำมาใช้แล้วก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆนะครับอย่างเช่นนี่เลยรากไทรนะครับที่เอามาใช้ให้ทำให้ดูแบบโมเดิร์นยิ่งขึ้นแล้วก็ดูมีลูกเล่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใบที่เรานำมาใช้ครับก็เป็นใบเฟิร์นนาคราชซึ่งเราหาได้ง่ายๆครับตามตลาดเลย ทีนี้เราจะมาเริ่มทำโครงสร้างกันก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มการปัก เริ่มจากการปักใบก่อนครับซึ่งใบที่เรานำมาปักเราตัดแยกออกเป็นส่วนๆนะครับ ตัดแยกออกก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำส่วนที่ตัดแยกเราเนี่ยมาปักนะครับโดยการสร้างโครงสร้างก่อนว่าเราจะทำให้ช่อของเราเนี่ยใหญ่ขนาดไหนโดยปกติแล้วนะครับการปักเนี่ยความสูงของการปัก ในแจกันนะครับก็จะต้อง มีสัดส่วนของดอกเนี่ยสูงกว่าปริมาณแจกันเนี่ยประมาณสักหนึ่งเท่าตัวถึงหนึ่งเท่าครึ่งก็จะสวยพอดีครับสังเกตเห็นว่าเวลาเชฟปักนะครับเชฟจะปักไปทีละมุม ส่วนที่สวยนะครับที่เป็นปลายใบอย่างนี้นะครับเชฟก็จะนำไปปักบริเวณรอบๆที่เห็นได้ชัดเวลาที่เราตัดถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ผมจะตัดให้เฉียงนิดนึงเพื่อที่ใบไม้เนี่ยจะได้สามารถดูดน้ำได้เต็มที่นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับพอเราปักไปเรื่อยๆนะครับลักษณะก็จะเป็นพุ่มนะครับเป็นพุ่มของ ต้นไม้ของดอกไม้จริงๆนะครับซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบกลมมากขนาดนั้นแต่ว่าเวลาที่เราดูสัดส่วนของการปักนะครับก็จะดูแล้วเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแล้วคล้ายๆกับใบไม้มีชีวิตอยู่หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเติมโครงสร้างให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นโดยการใช้รากไทรซึ่งรากไทรก่อนที่เชฟจะใช้เนี่ยเชฟก็จะเอาไปแช่น้ำก่อนครับให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็จะมีความเหนียว เราจะนำรากไทรนะครับมาประดับให้ดูแบบ มีอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีลูกเล่นมากขึ้น นะครับก็จะดูมีลูกเล่นมากขึ้นดูแล้วเป็นทรงที่นะครับเหนือความคาดเดาเหนือความคาดหมายของคนที่จะดูผลงานของเราจากนั้นนะครับเราจะมาตกแต่งบริเวณรอบๆนะครับเพื่อให้โครงสร้างเราเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นเวลาที่เราปักดอกหลักไปเราจะได้ทราบว่าดอกหลักอยู่ตรงไหนและสวยนะครับ โดยการที่ผมเนี่ยจะเลือกใช้กล้วยไม้ช้างกระนะครับตัดดอกส่วนที่เป็นดอกเสียๆนะครับทิ้งไปก่อนเพื่อความสวยงามแล้วก็ดอกที่เสียจะได้ไม่ลามไปที่ดอกอื่นด้วยนะครับหลังจากนั้นเราจะตัดนะครับให้มีลักษณะแหลมๆอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ปักลงไปที่ดอก ที่ตัวก้อนโฟมนะครับ ให้เป็นลักษณะธรรมชาติที่สุดนะครับเพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยถ้าเราพลิกขึ้นมาอย่างนี้ก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะธรรมชาติของเขาเนี่ยก็จะย้อยลงดิน ปักให้มีจังหวะของดอกนะครับที่สูงต่ำ ในระดับที่ต่างกันแล้วเราก็จะเห็นความอ่อนช้อยของดอกนะครับเห็นลักษณะที่ชัดเจนของดอกมากยิ่งขึ้นทีนี้ลองผสมสีอื่นบ้างครับสังเกตดูว่านะครับเวลาที่เชฟปักเนี่ยเชฟจะ ไม่นำสีไปผสมกันจะแยกกันไว้เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มนี้ก็จะดูแล้วเป็นสีขาวกลุ่มนี้จะเป็นสีม่วงนะครับที่ เป็นจุดๆอย่างนี้ก็สวยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมาต่อกันที่ดอกหลักนะครับซึ่งวันนี้เชฟใช้เป็นดอกบัว นะครับดอกบัวที่เป็นดอกเล็กเนี่ย ข้อดีของเขาก็คือก้านเขาก็จะเล็กไปด้วยนะครับเวลาที่เราปักถ้าเกิดสมมุติว่าเราปักใหม่ๆนะครับ ก็จะไม่แตก นะครับ ดอกบัวสำคัญมากเวลาที่เราปักลงไปปุ๊บนะครับเราจะไม่สามารถที่จะขยับเข้าขยับออกได้เลย นะครับสำหรับวันนี้นะครับดอกบัวก็จะพับเป็นรูปของกุหลาบนะครับซึ่งเป็นการพับที่ง่ายมากๆ ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราปักดอกบัวนะครับออกมาเป็นทรงแบบนี้แล้วนะครับ อ่าเราจะมาเติมช่องว่างนะครับ ระหว่างดอกด้วย นี่เลยครับซิมบิเดียมครับ เราจะตัดออกเป็นช่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะตัดเฉียงๆนะครับเพื่อให้ดอกไม้เนี่ยดูดน้ำได้เต็มที่ นะครับพอเราใส่ซิมบิเดียมไปเนี่ยเราก็จะเห็นความหวานมากขึ้น เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งดอกแซมนะครับ ครับแล้วในขั้นตอนสุดท้ายนะครับพอเราเราใส่ดอกแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาพ่นน้ำนะครับในตอนจบนะครับเพื่อให้ดอกไม้เนี่ยมีละอองน้ำเกาะก็จะได้ดูสวยยิ่งขึ้นครับแล้วก็จะเป็นการรักษาคุณภาพของดอกไม้ให้นานยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วถ้าหากท่านใดที่ชอบนะครับแล้วก็สนใจด้านการจัดดอกไม้เนี่ยสามารถนะครับติดต่อไปที่ร้าน thonglor Thaicuisine ได้ครับเราจะมีคอร์สพิเศษรอต้อนรับอยู่ทุกๆเดือนนะครับซึ่งสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับในทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารตามนี้นะครับครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเชฟต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ